สวัสดีค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาดูข้อที่ ยี่สิบสี่ กันค่ะ เขาบอกว่าสุ่มเลือกจำนวนมา สี่ จำนวนพร้อมกัน จากเซตของจำนวนเต็มบวก หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง แปด ความน่าจะเป็นที่จำนวนทั้ง สี่ ที่เลือกมา สามารถนำมาเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตเท่ากับเท่าใด เนื่องจากเป็นการถามหาความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นในการหาความน่าจะเป็นจะหาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ หารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ และเป็นการสุ่มเลือกจำนวน สี่ จำนวนมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นลำดับในการเลือกไม่ได้สำคัญ เราจึงจะใช้การจัดหมู่หรือ combination คือการเลือกสิ่งของออกมาจัดเป็นหมู่หรือชุดโดยที่เราจะใช้สูตรเป็น C N R N คือจำนวนสิ่งของทั้งหมด R ก็คือจำนวนที่เราจะเลือก จากเหตุการณ์นี้เราจะหาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ ก็คือมีตัวเลขอยู่ แปด ตัว แต่เราเลือกมา สี่ ตัว ดังนั้นเราจะคิด C แปดสี่ combination ของ C แปดสี่ ก็จะได้เป็น เมื่อเราแทนค่าลงในสูตร เราจะได้เป็น แปด factorial หารด้วย แปดลบสี่ factorial คูณกับ สี่ factorial แปดลบสี่ ได้เป็น สี่ จากนั้นเราจะกระจาย แปด factorial ออกมาเป็น แปด คูณ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า แต่เราติด สี่ factorial ไว้ เพื่อที่ให้สามารถตัดกับ สี่ factorial ที่อยู่ข้างล่างได้ เพราะฉะนั้นข้างล่างจะเหลือ สี่ factorial หรือ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง แปด จะตัดกับ สี่ คูณ สอง ที่เป็น แปด ข้างล่าง สาม ตัดกับ หก เหลือ สอง เพราะฉะนั้นข้างบนจะเหลือ สอง คูณ ห้า คูณ เจ็ด ซึ่ง สอง คูณ ห้า เป็น สิบ สิบ คูณ เจ็ด ก็กลายเป็น เจ็ดสิบ ดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบ วิธี ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่เราสนใจ เหตุการณ์ที่เราสนใจบอกว่าสุ่มมา สี่ จำนวน แล้วเอามาเรียงกันเป็นลำดับเลขคณิตได้ ลำดับเลขคณิตก็คือผลต่างเพิ่มขึ้นเป็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือลดลงเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเริ่มต้นด้วยเลขหนึ่ง ลำดับเลขคณิตตัวถัดไป ถ้าสมมติว่าผลต่างของลำดับเลขคณิตเป็นหนึ่ง คือการบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ ลำดับที่สองก็จะกลายเป็น สอง สาม สี่ ถ้าเราเริ่มต้นด้วยหนึ่ง แต่ลำ แต่ผลต่างลำดับเลขคณิตในที่นี้เราให้เป็นบวกสอง เพิ่มด้วยบวกสองไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ถ้าบวกสาม ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ แต่เคสนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขมีแค่หนึ่งถึงแปด เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นด้วยหนึ่งจะได้แค่สองกรณี ถ้าเราเริ่มต้นด้วยสองบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ จะได้เป็นสอง สาม สี่ ห้า เริ่มต้นด้วยสองบวกสองไปเรื่อยๆ จะได้สอง สี่ หก แปด เริ่มต้นด้วยสองแต่เพิ่มขึ้นทีละสาม จะได้สอง ห้า แปด สิบเอ็ด ซึ่งไม่ได้เพราะว่า สิบเอ็ด เกินจากแปด ถ้าเราเริ่มต้นที่สาม ก็จะได้เป็น สาม สี่ ห้า หก ในกรณีที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แต่ถ้าเพิ่มขึ้นทีละสอง จะได้เป็น สาม ห้า เจ็ด เก้า ซึ่งไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเก้าเกินแปด เริ่มต้นด้วยสี่ จะกลายเป็น ห้า หก เจ็ด ถ้าเพิ่มขึ้นทีละสอง ก็ไม่ได้ ถ้าเริ่มต้นด้วยห้า ก็จะกลายเป็น ห้า หก เจ็ด แปด ซึ่งแปดจบแล้วถ้าเพิ่มขึ้นทีละสอง ก็จะไม่ได้เหมือนกัน ส่วนตัวสุดท้าย หก เจ็ด แปด เก้า ก็ถือว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเกินแปด ดังนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจที่เป็นไปได้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหตุการณ์ด้วยกัน ดังนั้นความน่าจะเป็นเราก็เอาเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือ เจ็ด หารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ด หาร เจ็ดสิบ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนสิบ หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ ศูนย์จุดหนึ่ง